เวลาเก็บไอ้ ISO หัวโดยนี่ให้ครบสิ ไอ้เหี้ย skin สีเหี้ยได้แม่งโคตรเด่นเลย <laughs> โคตรแบบว่าเห็นตั้งแต่
ไอ้เหี้ย
หน้าบ้านน่ะ
โอ้โห
เฮ้ยโดนไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยมันจากไหนวะ
โดนฟันไอ้สัตว์
ว้ายโนไม่สิงแล้ว
เฮ้ยมีคนมาบังกระสุนแทนกู โคตรน่ารักเลยวะ
โอ้ย
What the fuck กูรอดได้ไงวะเชี่ยเอ้ย มองอะไรไม่เห็น วันนี้กูกดจนตายอะ กูนอนอย่างเดียวอะไอ้เหี้ยกูโคตรแบบโคตรขี้ง่วงอะ <laughs> นอนยิง
ไอ้เหี้ยสงครามพลุ
โอ้ยแฟดไข่เหรอวะ
เหี้ย
quest ปลด camo นะ quest แรก ฆ่า50ตัวโดยไม่ตายเอ้ยทุย quest แรกก็คือฆ่า50ตัวเฉยๆนะผม quest ที่2เป็น ADS Q นะผมก็คือการยกเล็งแล้วก็ฆ่านะผม40ตัว quest ที่3ยิงจากด้านหลังครับยิงข้างหลังศัตรูนะผมให้ศัตรูหันหลังให้เราแล้วค่อยยิงนะ15ตัวนะ quest ที่4เป็นฆ่า40ตัวโดยใช้ suppressor นะผม จุดเสียงอะอันไหนก็ได้ครับผม โอเคนะ แล้วก็ quest ครบปลด เก็บ quest ครบ4 quest นี้ก็จะปลด quest โกให้มานะผม ปลด quest โกก็คือฆ่า3ตัวโดยไม่ตาย10ครั้งนะ โอเคนะขอยิงหลังหน่อยพวกคุณ ห่วย ไม่ตายวะ เฮ้ยโหหลัง วิวสวยจัด พีกดิ โอ้ วิวดีมากกูเกิดแม่งเกิดท่ามกลางตัวกูไอ้เหี้ย นั่งทานในหนู ให้อะไป โดดก็แปลก เป็นโรคเลยวิ่งตามกูเนี่ย เสลยไอ้เหี้ยนี่โดดมาเนี่ย สไลด์โคตรเท่เลยว่ะพวก
Incoming. Enemy UAV active.
โอ้โหโคตรเยอะ เหลือยิงอ๋ออีก9 ครั้ง3 ตัวโดยไม่ตาย easy boy easy 1 2 3 1 ทำหนึ่งแล้ว1 2 3 1 1 2 3โอ้โหเท่าไหร่ไม่รู้เฮียมันเกิดซ้อนกัน1 2เอ้ย2 3 1 2 โอ้แม่งเกิดซ้อนกันมั่วหมดเลย 1 2 3โอเคเท่าไหร่แล้วไม่รู้1 2ตัวเดียวตัวเดียว3เท่าไหร่ไม่รู้เว้ย2 3 1 2โอ้ชิดชิด เฮ้ยเหลือตัวเดียว3นับ3ไอ้ห่ายิงไม่โดน ตายปะไม่ตายอีก3เฮ้ยเสร็จแล้วโคตรไว โอ้โคตรมั่วตอนเนี้ย ใช้นี่นะเดี๋ยวมันเน่าจะจบแล้วกันชิปมา โอ้โหอ้าวกูตายได้รู้ โดนพวกมึงโดนไม่ต้องผุดต้องเกิดวันเนี้ย โดน โดน อ้าวจบก่อน ห้องแมตช์เดียว What the fuck แมตช์เดียวเสร็จเลย โอ้โหกูดองมาต้องนาน อ้าว มึงให้กูดูแค่นี้ What โอ้โห43ตาย5ขออนุญาต KD rate 8.60 น่ะโอเค ก็จบไปสำหรับปืน ISO Hemlock นะครับผมเป็นไงกันบ้างแต่ปืนนี้นะผมค่อนข้างชอบนะถ้าเกิดได้ของแต่ง กระสุนจุด300ของมันนะผม อันเนี้ยนะมันจะลด fire rate แต่บวก damage ค่อนข้างโหดมันแตะ2ตัวแตะตัวประมาณ2เมตรก็แตกแล้วนะผมแต่ปืนนี้ค่อนข้างช้านะ fire rate ค่อนข้างต่ำนะผมแต่ส่วนตัวผมชอบนะปืนนี้ก็ปืนใหม่จะมานะผมวันที่15นะวันนี้วันที่13แล้วนะผมเพิ่งทำไอ้ปืนห่านี่ครับผมปืนใหม่จะมาแล้วนะปืนนี้ยังทำไม่เสร็จเลยก็เอาทำให้เสร็จเลยไม่รู้คลิปนี้จะลงวันไหนนะเผื่อแม่งลงวันที่15แน่เนี่ย โอเคผมถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะผมเพราะว่าการที่ต้องมาเล่นไอ้ปืนพวกเวนนี่แล้วก็ทำ quest ปลดสกินทองมันค่อนข้างจะเสียอารมณ์นะผมเพราะว่าค่อนข้างจะจำกัดตัวเองนะผมก็ต้องเล่นต้องยิงหัวต้องนอนยิงต้องใส่จุก ต้องเมาส์ยิงต่างๆนานานะผมก็ปืนใหม่ๆมาผมก็จะทำแบบนี้นะผมก็คือเอามาเล่นให้ท่านทุกคนดูแล้วก็ทำ quest ปลดสกินทองให้นะแล้วก็จะบอกว่า quest มันปลดอะไรบ้างโอเค สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะผมเพราะเวลาตอนนี้เป็นเวลาตี 3แล้วนะผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ ปู